คิมทำอะไรอ่ะจะพาพี่ไปไหนอ่ะเฮ้ยคิมเฮ้ย
นี่พี่ออกไปนะออกไปหางานทำแล้วเอาเงินมาให้ฉัน พี่ดูท้องฉันสิใหญ่โตสักขนาดเนี้ยยังไม่รีบไปหาเงินมาเป็นค่าคลอดให้ลูกอีก
คิมเงินที่พี่อุตส่าห์หามาให้คิมอ่ะพี่ก็ให้คิมหมดแล้วนะคิม
ถามจริงนี่พี่ไม่เคยมีลูกหรือไงเศษเงินแค่นั้นอ่ะมันจะพอได้ไงค่าแพมเพิร์สลูกอ่ะยังไม่พอเลย
แต่คิม วันนี้เป็นวันหยุดพี่นะคิมพี่ก็อุตส่าห์ทำงานหนักมาทั้งเดือนแล้วอะใจพี่พักสักวันสองวันไม่ได้หรือไงคิมพี่ขอร้องนะคิม
พักอะไรหัวสมองของพี่อ่ะมีแต่คำว่าพักสินะวันหยุดพี่อ่ะพี่ก็ไปหางานเสริมทำสิถ้าพี่ไม่ทำงานอ่ะแล้วเราจะเอาอะไรกินช่วงนี้เป็นช่วงที่ฉันต้องบำรุงนะ
พี่ก็พยายามหางานทำอยู่นะคิมแต่ดูสาลูกพี่สิคิมขาพี่ไม่เหมือนคนปกติทั่วไปไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับเลยอะ
ขาไม่ดีพี่ก็หางานที่มันไม่ใช้ขาสิคิดสิคิดงานอะไรที่มันใช้มือทำมึงรีบออกไปเลยนะรีบออกไปหางานทำเลยไป
เออ แต่คิมก่อนพี่จะไปเนี่ยทำกับข้าวให้พี่กินหน่อยได้ไหมพี่หิวมากเลยอะ
ในบ้านเนี้ยมันไม่มีอะไรให้พี่กินแล้วถ้าพี่อยากกินอ่ะก็ไปหาเงินมาเดี๋ยวฉันทำให้
โอ้ยคิมพี่หิวจริงๆนะคิมต้มมาม่าก็ได้
ก็บอกว่าไม่มีไงนี่ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องเหรอ
โอ้โหคิมแต่ซองมาม่าเนี่ยมันก็ซองไม่กี่บาทเองนะคิม
ใช่ซองไม่กี่บาทไหนล่ะไม่กี่บาทของพี่ พี่บอกว่าพี่จะดูแลฉันเป็นอย่างดีไม่ใช่เหรอตั้งแต่ที่ฉันมาอยู่กับพี่อ่ะฉันไม่เคยได้กินอิ่มเลยสักมื้อ นี่เหรอที่จะบอกว่าจะดูแลฉันเป็นอย่างดีอ่ะ พี่รีบออกไปหางานทำเลยนะถ้าพี่หางานไม่ได้อ่ะก็อย่าเสนอหน้ากลับมาให้ฉันเห็นอีก
จ้ะจ้ะจ้ะไปก็ได้จ้ะ
ผัวอะไรวะวันๆเอาแต่พักพักพัก หุ้ย
โอ้ย วันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้เนี่ย จะให้ไปหางานทำที่ไหนแล้ววะ นี่สินะ ที่เขาว่าชีวิตหลังแต่งงานของผู้ชาย โอ้ยเสียดายชีวิตวัยรุ่นจังเลยโว้ย
พี่คะ พี่คะ
นี่ คุณเรียกผมเหรอครับ
ใช่ค่ะ ว่าแต่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เห็นยืนพูดอยู่คนเดียว
อ๋อ เปล่าหรอกครับไม่มีอะไรครับ
อ๋อ ถ้ามีอะไรให้ฉันช่วยเนี่ยบอกได้นะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ เพียงแต่ว่าผมโดนเมียตัวเองอะไล่ออกจากบ้านมาให้มาหางานเสริมทำนะครับแต่ผมก็ไปสมัครทุกที่แล้วอะไม่มีใครรับผมเลยอะ ยิ่งผมขาพิการด้วยเนี่ย
อ๋อ แบบนี้นี่เอง หางานทำอยู่เหรอเนี่ย อืม แล้วนี่คุณทำอะไรเป็นบ้าง
ขอเป็นทุกอย่างเลยครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้น ตามฉันมาสิ
ครับ
ที่เนี่ยบ้านของฉันเองนะ แล้วนี่ นายซ่อมแอร์เป็นหรือเปล่า พอดีว่าแอร์ที่บ้านฉันอะมันไม่ค่อยจะเย็นเท่าไหร่ ฉันก็กำลังตามหาช่างอยู่เลย แต่ดันมาเจอนายซะก่อน
อ๋อซ่อมเป็นครับ
อืมดีเลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันจะจ้างนายซ่อมแอร์ให้ฉันนะ ฉันจะให้ค่าจ้างนายอะห้าร้อยบาท
จริงครับเจ๊ขอบคุณเจ๊มากเลยครับ
งั้นนายก็เริ่มงานได้เลยนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะขึ้นไปทำธุระข้างบนก่อน เสร็จงานแล้วเนี่ยขึ้นไปเรียกฉันได้เลย
เออโทษนะครับเจ๊ เออเราไม่ทราบว่าเออจะให้ผมซ่อมแอร์ตัวไหนครับ
อ๋อ ฉันลืมบอก ตัวนี้เลยนะ นายซ่อมได้เลย
อ๋อครับ จัดการให้ครับ ตัวนี้เหรอ โอ้ยเรียบร้อย เออเออเอ้ย โอ้ย โอ้ย เรียบร้อย เจ๊ครับเสร็จแล้วครับ เมื่อกี้เหมือนเจ๊บอกว่า เสร็จแล้วให้ขึ้นไปเอาเงินที่บนห้องได้เลยนี่ ถ้าเราไม่ผิด ขึ้นไปเอาดีกว่า เจ๊ครับ เจ๊ครับ ว้าว เจ๊คนนี้เนี่ย หุ่นสวยกว่าเมียที่บ้านเราอีก ยังไงดีวะ
อ้าว นี่ซ่อมแอร์เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
อ๋อ นี่เป็นค่าจ้างนาย
เออ เจ๊ครับ ทำไมเจ๊ถึงให้เงินผมเยอะขนาดนี้ล่ะครับก็ไหนเจ๊บอกว่าเจ๊จ้างผมแค่ห้าร้อยไงครับ
ห้าร้อยเนี่ยเป็นค่าจ้าง ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ค่าตัวนายไงล่ะ
เออ เจ๊ครับเจ๊ครับ ผมต้องขอโทษนะครับเจ๊ ผมว่าเจ๊อย่าทำแบบนี้เลยดีกว่านะครับคือ ผมมีเมียไม่รู้นะครับ เอาคุณไปครับ เอ่อทางนั้นเอ่อผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
กลิ่นชายแท้เนี่ยมันหอมแบบนี้นี่เอง
ที่รักจ้า <laughs> นี่จ้า เงินค่าจ้างงานเสริมจ้า
นี่พี่ออกไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง ได้ค่าจ้างสูงขนาดนี้เหรอ นี่พี่ไปขโมยใครมา ฉันเคยบอกพี่แล้วไม่ใช่เหรอ ถึงแม้ว่าเราจะจนอะก็อย่าคิดขโมยของของคนอื่น
เออไม่ใช่นะคิมคิมขอให้คิมใจเย็นฟังพี่อธิบายก่อนนะคิม เงินที่พี่ได้มาเนี่ยมาจากทำงานเสริมจริงนะจ๊ะ อีกอย่างนะถ้าพี่คิดจะขโมยเงินจริงๆอ่ะพี่คงไม่ขโมยแค่ห้าร้อยหรอกเชื่อพี่เถอะ นะ
เออ ไม่ได้ขโมยมาก็ดี รีบเข้าไปทำงานบ้านได้แล้ว คนอะไรทำอะไรไม่ได้เรื่องเลยสักอย่าง
จ้าจ้าจ้า เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ โอ๊ย